สวัสดีครับ วันนี้มาทำกิจกรรมความเพียรครั้งที่หนึ่ง วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ สามสิบแปด ของนาย Boonyarit Promjuang รหัส หนึ่งเก้าสอง ครับ บัดนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ สามสิบ ครั้งที่ สามสิบแปด ของนาย Boonyarit Promjuang รหัส หนึ่งเก้าสอง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเหสุ อัตราคันชัตตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สักขโมคคัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขตะระเก จันตะลิเขวิมาเน ทีปะรัฏเถจะคาเมตะลุวะนะคะหะเน เขหะมัตถุวะหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวะ เทวาชะละทะระวิสเท ยักขันยักขะคันทัปปะนาคา ทิทันตาสันติเกยัง มุนิวะระจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา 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 บทสวดที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทสวดที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทสวดที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนาปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอตเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัต เตหิภิกษุสเตหิสัพพวา สัพเพเหวะ อะระหันเตหิสัทธหิจารุกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาหุนติ ภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อะทะโขจตุนังสุทวาวาสุทวาสกกายิกานัง เทวนังเตตะทะโหสิอายังโข ภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวนีมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสสะหิจาโลกธาตุหิ เทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสัมกะ เมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญจิ กะคาถาภาเสยามาติ อาทะโขตาเทวตาเสยยะทาปิ นามะภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทวาเสสุ เทเวสุ อะตะระหิตา ภะคะวะโต ปุริโตปะรุ ปะตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตา ภะคะวะโต อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสัมมโย ปะวะนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะ อิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะสังคันติ อะถะโข อปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตัตระ ภิกขโว ตะสะทามะ สะทาทะหังสุ จิตตัง อัตโน อุชุกะมะกังสุ สารทีวะ เนตานิขะเหตวา อินทริยานิ รักขันติปฏิปะ ปฏิทาติ อะถะโข อปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เชตวา คีลัง เชตวา ปะริคัง อินทะคีลัง โอหัจจะมะเมชาเต จารันติ สุทวามาลา จักขุ มะตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโข อปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิ พุท ธังสรณังคตาเส นะเต คะมิสันติ อปายะภูมิง ปหายะมนุสสังเทหัง เทวกายัง ปริปุเรสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภูเยนะ ภิกขเว ทะสะสุ โลกะธาตุสุ เทวตา สันนิปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ เยปิ เต ภิกขเว อาเหสุง อตีตะมันทานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา อาเหสุง เสยยะทาปิ ไมยหัง เอตระปิ เอตระหิ เยปิ เต ภิกขเว ภาวิสันติ อนาคมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา มาวิสันติ เสยยะทาปิ ไมยหัง เอตระหิ อาจิกิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ กิตตายิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ ตังสุนาถะสาธุกัง อะมะนะสิกโรธะสาภิสามิตี เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถา ภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริขะพะลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุโธ สีหาวะ สัลลินา โลมะหังสาภิสัมพุนโน โอทะตะมะนะสา ภุสุทธา วิปัสสะนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจะสะเต ปัตตวา วะเน กาปิลวัฏฐวี ตะโต อามันตะยิ สัทธา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เตวิชานาถา ภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อามานุสสา นะทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัทธะขุง สะหัสสัง อัฏฐะสัตตลิง เอสัง เอสตัง เอเก สหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธะขุง ทิสา สัพพาภุกา อาหุง ตัจจะสัพพิง อภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัทธา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เตวิชานาถา ภิกขโว เยโวหัง กิตตายิสสามิ คิลาหิ อนุปุพพโส สัตตะสหัสสาวะ ยักขา ภุมมากาปิลวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วะนะวะโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ชะสหัสสา เหมะวะตา ยักขา นานาตวนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วะนะวะโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สาตาคิลาติสหัสสา ยักขา นานาตวนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วะนะวะโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อิเจเตโสหะสะสะหัสสา ยักขา นานาตวนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วะนะวะโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง เวสามิตา ปัญจสตา ยักขา นานาตวนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วะนะวะโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง กุมภิโร ราชคหิโก เวปุลัสสะวิเนสนัง ภิญโญนัง สัตตสหัสสัง ยักขานัง ปะริ ปะยิ รุปาสติ กุมภิโร ราชคหิโก โสปาคะสมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ทัตตรัตโถปสาสติ คันธัพพานัง อธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทมานามหาภลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วะนะวะโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ทักขิณัญจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทมานา มหาภลา อิทธิมันโต ชุติมันโต มะนะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสังราชา วิรูปักโข ปะสาสะติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะมานา มหะพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต มะนะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อุตะรัญจะ ทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสะติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะมานา มหะพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ทัตตะโร ทัตตะรัตโธ ทักขิเนนะ วิรูปักโข ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตรังทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จะตุโรทิสา ทันทัตมานา อัฏฐังสุ วะเน กะปิละวัฏฐเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคูวัญจะนิกาสทา มายากุเกณฑุ เวเทนทุ วิภูจะวิโท วิภูจะวิโทสหะ จันทโนกามะเสโทจะ กินนุทันทุนิทันทุจะปะ นาโทโอปะมัญโญจะ เทวสุโตจะมาตะลิ จิตตะเสโนจะคันธัพโพ นโรราชาชะโนสโภ อาคู ปัญจสิโขเจวะ ติมพะรูสุริยวัชชะสา เอเตจัญเญจะราชาโน คันธัพพาสหะ ราชุภิ โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อะนาคูนาภะสานาคา เภสาลาสหัตตัญชกา กัมพะรัสสตาลา อาคูปายาคะสหยาติภิ ยามุนา ทัตตรัตถาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะ สะมิติง วะนัง เยนาคะราเชสหสาหะรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหา เวหายสาตี วนะมัชฌปตา จิตราสุปันนา อิติเสตะนามัง อะภะยันตทา นาคาละเชนะมาสิ สุปันนะโต เขมะมะกาสิพุทโธ สันนะหาหิวาจาหิอุปวา อุป วะหะยันตา นาคาสุปันนาสารนะ มะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระตะ ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุราสิตา ภาลาตโลวาสะวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาละกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิติจะ ปหาราโท มุ นะมุจี สะหะ สะตัญจะ ปะริปุตตานัง สัพเพ เวโรจะนามะกา สันไนหิตวา ภะลิง เสนัง ราหุพันธะราหุลา สะมะโยธานิ ภันทันเต ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อาโปจะเทวะปะทีวะจะ เตโชวาโยตถาคะมุง วะรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสะสาหะสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานาตวันิโน อิทธิมันโตชุติมันโตมนะมะโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวะสหลีจะอาสมาจะทุวียมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปลักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมา สุริยมาคูปุลักขิตา นักขัตตานิปุลักขิตวา อาคูมันทวะ ลาหกา วสุนังวาสโวเสโทสักโกปะขะปุรินทโท หะเสเตทัสทากายา สัพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวัตโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกุนังเสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชลามัก ขิสิขาลิวะ อาริทกาจโรชาจะอุมมาบุพพ นิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเรยะรุจิราอาคูอาคู วาสวะเนสิโน ทะสเตทัสทากายา สัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนามัตโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มะสมานา มหสมานา มานุสามนุสุตตมา ทิทาปทุสิกาอาคู อาคูมโนปทุสิกา อะทะคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาละ คามหาปาละคา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวัตโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากะมะ สุกากะลุมหาอนุนา อาคูเวคะนะสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามันตาหาระคะชา มิสกาจะยัสสสิโน ทะนยังอาคาปชโน โยทิสาอภิวสติ ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง เขมิยา ตุสิตายามา กัณฐกา จะ ยะสัสสิโน สัมพิตกากา สัมพิตกา ลามะเสฏฐา โสตินามา จะ อาสวา นิมมานะราติโน อาคู อะทาคู ปะระนิมมิตา ทะเสเต ทะสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สัทเทเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นามัณวะเยนะ อาคัญชุง เย จัญเย สะทิสา สะหะ ปะวุฑฒะชาติมักขิลัง โอ ทะติณณะ มะนาสะวัง ทักเขโม คะตะรัง นาคัง จันทังวะ อะสิตาติตัง สุภัมมา ปะระมัตโต จะ ปุตตา อิทิมะโต สะหะ สันนังกุมาโร ติสโส จะ โสปาคะ สะมิติง วะนัง สหัสสะพรัหมะโลกานัง มหาพรัหมะภิติฏฐัติ อุปปันโน ชุติมันโต โสสะ มากายโย ยัสสะสิโส ทะเสเต ทะทา ทะเสเต ถะ อิสรา อาคู ปัญเจกะวะสะ วัตติโน เตสัญจะมัชฌะโต อาคา ปะริโต ปะริวาริโต เตจะสัพเพอภิ จะ เตจะสัพเพ อะภิกขันเต สินเท เทเว สะพรัหมะเก มาระเสนา อะภิกามิ ปัสสะกัณณะ หัสสะมันทิยัง เยถะ ตัณณะหะถะพันธะถะ ราเคนะ พันธะมัทธุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุจจิตะโกจินัง อิติตัตถะ มหาเสโน กัณณะหะเสนัง อะเปสะยิ ปาณินา ตะละมาหัจจะ สะลัง กัตวานะ เพวะลัง ตถา ปาวุสสะโก เมโฆ ธะนะยันโต สะวิชุโก สัทธาโสปัจจตุ ทาวัตติ สังกุโล อะสะยังวะเส ทัญจะสัพพิง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัทธา สาวะเก สาสะเนระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะลุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง วีตะ ราเคหิ ปักกามุง เนสังโลมัมปิ อินชยุง สัพเพวิชิตะสังฆามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวเกเตชะเนสุตาติ บทสวดที่แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหารติ อิสิปตเน มิคทาเย ตัตระโข ภควา ปัจจวิ ปัจจวิคี ปัจจวัคเค ปัจจคิเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะ นะเสวิตพาโยจายัง กาเมสุกามะสุคัตนิกายุโนโค หิโนคโม ปุถุชนิโก อนะริโย อนัตถสัญหิโต โยจายัง อัตตกิละมะฐานุโยโค ทุกโข อาปาลนิโย อนัสสสัญหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปะคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อนิโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะติทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมากัมปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อายังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ